สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับกลับสู่ช่อง Tarot OMG อีกครั้งนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิป Bi-weekly ของชาวธาตุลมเนาะประจำต้นเดือนกันยายนก็คือ 1-15 กันยายนนั่นแหละนะคะ แบ่งออกเป็น 4 ส่วนคือคนโสดมีคนคุยมีคู่คนเก่าแฟนเก่านะคะ อย่าลืมว่าการดูดวงแบบนี้เป็นการดูดวงแบบ general reading นะคะ เนื้อหาอาจจะตรงมากตรงน้อยไม่ตรงกับคุณเลยก็ได้ สลับกันระหว่างคุณกับเขาได้ด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ขอขยับกล้องนิดนึง โอเค กลางแล้วแหละนะคะอ่ะเดี๋ยวแม่หมอจะไปเริ่มกันที่คนโสดนะคะลัคนาดูได้นะคะ แล้วก็เรื่องวันที่แม่หมอแปะไว้ในช่อง description แล้วก็ลงไปเลื่อนกันดูกันได้นะคะสำหรับใครที่ใจดีอยากทำ time stamp ให้ก็รู้สึกขอเป็นพระคุณมากเลยนะคะ โอเค คนโสดนะคะพฤกกุมตุลเมถุนขอดูหน่อยค่ะ ว่าความสัมพันธ์ของคุณที่ผ่านมาเป็นอย่างไรเอ่ย วันนี้แม่หมอใช้ไพ่สำรับใหม่นะคะ ชื่อว่า เมนกาทาโร่นะคะ ไพ่ reverse หมดเลยนะแก เอาจริงๆ เอาความจริงมาพูดกันเนี่ยคือ reverse หมดเลยนะคะ ทีนี้ขอดูหน่อยว่าความสัมพันธ์ที่ผ่านมาของชาวคนโสดเป็นมาอย่างไรนะคะ King Coin Reverse Knight Reverse อ่ะแม่หมอคิดว่าในชีวิตคุณมีคนเข้ามาเยอะนะพฤษภเอ้ยไม่ใช่ กุมตุลเมถุนเนี่ย คนโสดมีคนเข้าหาเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นคนเก่าๆ คนใหม่ๆ แต่ไม่มีใครเติมเต็มคุณได้เลยค่ะ แม่หมอคิดว่ามีคนเข้ามาสัก 20 คนก็ไม่มีใครทำให้คุณรู้สึกว่าคุณได้รับการเติมเต็มหรืออะไรแต่อย่างใดค่อนข้างที่จะปิดตัวปิดใจในระดับหนึ่งคือไม่เปิดอะไรให้ใครเลยนะคะ ในช่วงที่ผ่านมา ขอดูหน่อยค่ะ หรือเป็นอารมณ์แบบถ้าสมมติไม่ได้มีใครเข้ามาคุณอาจจะเข้าไปแล้วก็ไม่ได้รับ การตอบรับที่ดีก็ได้นะคะอ่ะขอดูหน่อยว่าชาวคนโสดนะคะ ในต้นกันยายนความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไรเอ่ย ในต้นกันยายนถามว่าความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไง แม่หมอคิดว่าอาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามา หรืออาจจะไปถูกใจคนใหม่ๆก็ได้ ซึ่ง The Moon นะคะ เป็นอารมณ์แบบว่า โอ้โห ไปเจอเขาแล้วแบบหลงไหลได้ปลื้มคิดถึงอยากไปหา อันนี้อาจจะหมายถึงคนเก่าๆในชีวิตได้ก็ได้ด้วยนะคะ แต่คนใหม่ๆก็มีแหละในบางคู่บางคน แต่แม่หมอคิดว่าคุณยังไม่อยากลงใจหรือยังไม่อยากลงเล่นในความสัมพันธ์นี้ ยังอยากจะรอดูไปก่อนถึงมันจะเป็น The World ก็เถอะนะ คือแบบอาจจะไปเจอในแอป อาจจะเจอจากการเดินทางการไป สัมมนาอะไรแบบนี้นะคะ แล้วพอได้เจอปุ๊บก็ทำให้แบบโอ้โหพอได้เจอแล้วแบบคิดถึงจังเลยอยากได้ไลน์อยากพูดคุยค่อนข้างที่จะแบบถูกใจเขาในระดับหนึ่งเลยนะคะอ่ะขอดูหน่อยค่ะเขาเป็นใครเอ่ย เขาเป็นไนท์วานอะอาจจะเป็นแบบรุ่นพี่ที่ทำงานหรือคนที่อยู่ในที่ทำงานแวดล้อมเดียวกันถ้าเป็นนิสิตนักศึกษาก็อาจจะแบบในรั้วมหาลัยถ้าเป็นนักเรียนก็โรงเรียนนั่นแหละนะคะแบบตามสถานที่กวดวิชาก็ว่าไปแต่แบบเหมือนเขาค่อนข้างมีกำแพงกับคุณในระดับหนึ่งแล้วมันทำให้คุณรู้สึกว่าหรืออาจจะเป็นอารมณ์แบบเขาอาจจะแบบโตกว่าเราเป็นรุ่นพี่เป็นหัวหน้าเป็นคนที่แบบเรารู้สึกว่าเราเคารพหรือเราแบบเราอาจไม่อาจเอื้อมไปหาเขาอะนะคะมันเลยทำให้คุณรู้สึกกลายเป็นเก้าดาบคือค่อนข้างที่จะกังวลมากว่าโอ้โหความสัมพันธ์นี้ไปชอบคนที่เขารู้สึกว่าน่าจะเข้าถึงยากอีกและนะเขาน่าจะไม่ชอบเราอะไรแบบนี้มากๆเลยแต่ในทุกๆวันนี้ทำได้แค่แอบส่องแอบดูแล้วก็แบบรู้สึกสงสัยมากว่าเอ๊ะเขามีคนของเขาอยู่แล้วหรือเปล่านะมีแฟนอยู่แล้วหรือเปล่านะส่วนเราก็แบบได้แต่มองต่อไปนะคะ อ่ะขอดูหน่อยว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณคะ แม่หมอคิดว่าเขาโอเคนะถ้าจะพูดคุยในเชิงพี่ๆน้องๆคือณตอนนี้แม่หมอคิดว่าเขายังไม่ได้คิดอะไรกับคุณเกินเลยเหมือนแบบเขารู้จักคุณก็เพราะเพื่อนๆของเขาพี่ๆน้องๆของเขาแนะนำกันมาแบบคุณพยายามพูดเข้าไปพูดคุยกับเขาหรือเขาพูดคุยกับคุณเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่าเขาตึงๆใส่คุณนะเขาอาจจะตึงใส่คุณก็ได้ถ้าคุณพยายามเข้าหาเขามากจนเกินไปเพราะตอนนี้แม่หมอคิดว่าเขาไม่ได้สนใจอะไรเลยนอกจากงานและเขายังอยากจะโสดยังอยากจะเช็คเรตติ้งต่อเขาต่อไปมากกว่านะคะคุณล่ะคะรู้สึกยังไงกับเขา ความรู้สึกของคุณคือแบบอยากพูดคุยอยากเข้าไปหาอยากแบบโอ้โหมันพรั่งพรูมันเป็น magician เลยนะคะยังอยากจะแบบอยากจะสานต่อความสัมพันธ์นี้อยากจะกระโดดเข้าไปเริ่มเล่นในความสัมพันธ์แต่แบบมันเป็นอารมณ์แบบคุณเองก็น่าจะรู้ดีอะว่าเขาเข้าถึงยากหรือเขามีคน หมายตาหมายใจเยอะมันเลยทำให้แบบโอ้โหคู่แข่งเยอะไปหมดเลยนะคะไม่กล้าทำอะไรนะตอนนี้เนาะอะแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขาในอนาคตจะเป็นอย่างไรคะ ไปจนถึงกลางกันยาเนี่ยจะเป็นยังไงคะ สามถ้วย reverse โอ้โหแบบแม่หมอคิดว่าคุณจะไปในความสัมพันธ์นี้แบบตึงๆเลยนะคะไม่รู้สึกเติมเต็มไม่รู้สึกอะไรเลยแต่ก็เดินออกมาไม่ได้ยังรู้สึกยังอยากจะอยู่ในความสัมพันธ์นี้แต่ก็จะไปต่อจะไปยังไงอะมันจะเป็นอารมณ์แบบนี้คือแบบฉันจะไปต่อยังไงอะแกมันยากมากๆเลยและเขาก็มีคู่แข่งเยอะแยะไปหมดเขาเปิด option เยอะแยะไปหมดคุณทำได้แค่ดูทำได้แค่รอทำได้แค่พูดคุยเบาๆอ่ะบางๆแล้วก็จากไปอารมณ์แบบนั้นเพราะว่าคุณรู้สึกว่าคุณเองก็ไม่ได้อยากไฟในความสัมพันธ์นี้ยังอยากจะรอดูสถานการณ์กันไปก่อนมากกว่าคือไม่ได้รีบไม่ได้ร้อนแต่ก็แบบมันเป็น Hanged Man อะคือยังยึดติดอยู่กับคนคนนี้เป็นอารมณ์แบบก็รู้สึกเสียดายอะแม่แต่ก็ทำอะไรไม่ได้อะเนาะนะคะอ่ะ Romance Angel อยากบอกว่าอะไรคะ Separation <coughs> การแยกห่างการเหินห่างนะคะ พูดเลยว่ามันก็ต้องห่างกันไปก่อนแหละคุณอาจจะแบบปล่อยให้ช่วงนี้ห่างๆกันไปก่อนยังทำอะไรกันไม่ได้นะคะ forgiving and learning ขึ้นมาเพื่อบอกว่ามันอาจจะต้องเรียนรู้กันไปก่อนนะคะ ยังไม่ต้องรีบยังไม่ต้องร้อนนะคะ แล้วก็อีกใบหนึ่งขึ้นว่าความรักครั้งนี้มันจะปลอดภัยสำหรับคุณ แต่จะปลอดภัยในสถานะไหนล่ะ เป็นพี่น้องเป็นคนรักหรือว่าเป็นได้แค่คนคุยก็รอดูสถานการณ์กันไปก่อนนะคะ ยังไม่อยากให้รีบตัดสินใจสักเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวจะแบบ แฮงกันจะได้ เดี๋ยวจะรู้สึกแฮงกันกลางทางนะอะราศีที่ส่งผลระหว่างคุณและเขานะคะลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ได้แก่ เมษ ธนู และก็ตุลนะคะ เมษธนูตุลนะจ๊ะ <coughs> ไปค่ะ เราไปต่อกันที่คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันนะคะ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคะ ขอดูหน่อยว่าในช่วงที่ผ่านมาความสัมพันธ์ของคุณเป็นอย่างไรเอ่ย ตอนนี้กี่โมงแล้ววะ ตอนนี้ 7:57 น.นะคะ ถามว่าคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนความสัมพันธ์ของคุณในช่วงที่ผ่านมาเป็นอย่างไรหนึ่งดาบนะคะ ขึ้นมาเป็นใบแรกเลยมันมีบางอย่างที่ทำให้คุณจำเป็นที่จะต้องตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องความรักเกี่ยวกับคนคนนี้แล้วแบบอาจจะตกลงกันว่าเพิ่งมาเป็นคนคุยกันแล้วได้มีการเปิดใจกันมาในระยะหนึ่งมันกลายเป็นไนท์กับคิงแม่หมอคิดว่ามันมีคนใดคนหนึ่งที่รู้สึกอยากจริงจังในความสัมพันธ์แต่อีกคนหนึ่งคือแบบยังอยากจะเป็นเก้าเหรียญอยู่นะคะยังอยากจะไปเรื่อยๆอะคุยก็คุยได้แต่คงยังไม่ขอ commitment นะตอนนี้คงแบบขอเรื่อยๆเอื่อยๆไปก่อนแล้วมันทำให้คุณรู้สึกว่าโอเคตัดสินใจขึ้นมาเป็นคนคุยแล้วก็รอดูสถานการณ์ไปก่อนอย่างน้อยมันก็แบบมีอะไรดูมั่นคงขึ้นมาระดับหนึ่งว่าเราก็คุยกันนะเขาก็เปิดใจที่จะคุยกับเราไม่ใช่แบบคุยไปวันๆโดยที่ไม่เคยคิดจะพัฒนาอะไรแบบนั้นนะคะอ่ะในต้นกันยาความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไรคะสี่ถ้วยแม่หมออยากให้ระวังสักนิดนึงว่าแบบมันจะมีคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์ที่แบบเหมือนหลงระเริงไปในความสัมพันธ์อ่ะเป็นอารมณ์ที่แบบอุ้ยคุณกับเขามีความเป็น soul connection นะเนี่ยอารมณ์แบบเป็นเนื้อคู่กันดีๆนี่เองนะคะแต่ว่าพูดเลยว่าความสัมพันธ์นี้มันยังรีบร้อนไม่ได้ถ้าสมมติอย่างที่บอกนะเมื่อตั้งแต่เมื่อกี้เลยว่ามันจะมีคนใดคนหนึ่งที่แบบเหมือนหลงระเริงไปในความสัมพันธ์ว่าเขาเป็นคนคุยฉันแล้วเขาชอบฉันแน่เลยเราจะไปกันรอดเราจะคุยกันได้ดีเราจะแบบตืดตืดตืดอะไรแบบนี้นะคะมันเลยทำให้แบบว่าอยากให้ระวังสักนิดนึงเพราะอีกคนนึงเขาไม่ได้อินขนาดนั้นนะถ้ามันมีคนนึงอินเกินไปอาจจะทำให้อีกฝ่ายรู้สึกอึดอัดและอยากจะออกมาจากความสัมพันธ์นี้เลยก็ได้ซึ่งแบบว่ามันอยากให้ระวังเรื่องนี้จริงๆนะเพราะว่าอีกคนนึงเขาไม่ได้อินขนาดนั้นนะเขายังอยากจะแบบโสดๆสวยๆแต่มีคนคุยไปก่อนมากกว่าเอาแค่แบบไม่เหงาในชีวิตนะคะอ่ะขอดูหน่อยค่ะคู่ของคุณรู้สึกยังไงกับคุณคะ Page Wands เนี่ยเขายังไม่ได้จริงจังขนาดนั้นจริงๆนะเขาไม่ได้คาดหวังอะไรในความสัมพันธ์นี้เลยเหมือนอารมณ์ประมาณว่าตอนนี้คุยกันหายเหงาแล้วมีความสุขโอเคพอใจแหละไม่มีถ้าสมมติมันเริ่ม toxic หรืออะไรแบบนี้แม่หมอคิดว่าเขาจะไม่อยู่ในความสัมพันธ์นี้ซะด้วยซ้ำยังอยากจะรอดูความสัมพันธ์นี้ไปก่อนคือไม่ได้รีบร้อนอะไรเลยนะคะคุณล่ะคะรู้สึกยังไงกับเขา คุณรู้สึกว่าเขาทำตัวแบบโอ้โหโสดมากๆแต่มันเป็นการโสดที่แบบเขาก็ไม่ได้เปิด option ใหม่หรืออะไรนะคุณรู้สึกว่าแบบคุยกับเขาในฐานะพี่ๆน้องๆก่อนได้แต่พอจะลงลึกลงไปแบบให้เหมือนกับแบบอินอยู่ในความสัมพันธ์เนี่ยแม่หมอคิดว่าคุณรู้สึกว่าเขาไม่โอเคที่จะลงมาลึกขนาดนั้นนะคะอ่ะขอดูหน่อยว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขาไปจนถึงกลางกันยาจะเป็นอย่างไรคะ Wheel of Fortune คือเหมือนความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นแบบฟ้าลิขิตมาแล้วนะคะว่ามันอาจจะต้องแบบรอดูกันไปก่อนยังบอกอะไรตอนนี้ไม่ได้โอเคมันมีคนใดคนหนึ่งที่รู้สึกว่ามั่นคงอยากจะให้มันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีที่แบบว่าไปกันได้รอดคือแบบไปกันเรื่อยๆไม่รีบไม่ร้อนนะคะแล้วแบบอยากจะมั่นคงในความสัมพันธ์แต่อย่างที่บอกคือมันมีคนหนึ่งในความสัมพันธ์ที่ไม่รีบอะเขายังคงเป็นเก้าถ้วยอยู่เลยคือแบบยังอยากจะรอดูไปก่อนว่าจะมี option ใหม่เข้ามาในชีวิตไหมแม่หมอเลยบอกต้องเลยขอย้ำอีกรอบนึงว่าอย่าอินเกินนะคะเพราะถ้าอินเกินอาจจะบีบเป็นการบีบบังคับให้เขาแบบ ไปจากความสัมพันธ์นี้ก็ได้เพราะว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าเนี่ยเขาเป็นเนื้อคู่เราแต่อีกคนนึงเขาไม่ได้คิดว่าคุณเป็นเนื้อคู่เขานะคะเขายังอยากจะไปต่อเรื่อยๆเนาะอ่ะ Romance Angel อยากบอกว่าอะไรคะ Codependency นะคะเรื่องที่ต้องพึ่งพาอาศัยกันระหว่างคุณกับเขาเนอะมันยังต้องพึ่งพาอาศัยกันอยู่อีกใบหนึ่งเป็น Heart to Heart Conversation แนะนำมาว่าถ้าสมมติอึดอัดหรืออะไรมาเนี่ยให้คุยกันตรงๆนะคะไม่ใช่เก็บกันไปแล้วก็มาทะเลาะกันทีหลังเนาะ Attraction ให้ระวังเรื่องการกระทำระหว่างคุณกับเขานะคะเพราะว่ามันน่าจะส่งผลดีในไม่ว่าจะดีหรือร้ายแหละแต่มันจะมีผลกระทบอยู่แน่นอนก็ระวังกันสักนิดนึงแล้วกันนะราศีที่ส่งผลระหว่างคุณและเขานะคะพฤษภ ธาตุลมกุมตุลเมถุนแล้วก็ธาตุน้ำนะคะมีนกรกฎพิจิกเนาะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่คนมีคู่กันนะคะ คนมีคู่ขอดูหน่อยค่ะว่าความสัมพันธ์ของคุณในช่วงที่ผ่านมาเป็นอย่างไรเอ่ย King Swords Eight Swords เหมือนมันมีการตัดสินใจว่าแบบเราจะคบกันไหมหรือแบบเราเหมือนมันเพิ่งเป็นการตัดสินใจที่แบบเพิ่งคบกันแบบสดๆร้อนๆแต่ว่ามันยังมีคนใดคนหนึ่งที่รู้สึกว่ายังไม่ได้อยากจะคบไวขนาดนั้นมันมีเรื่องเพราะว่าแบบมันมีบางอย่างที่ยังทำให้ติดใจกันอยู่เป็นเรื่องของแบบ The Tower เลยนะคือแบบมันมีเรื่องให้ต้องทะเลาะกันหรือไม่ก็แบบเรื่องของกระทบกระทั่งนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้แต่พูดเลยว่าคนนึงเนี่ยอ่อนมากอีกคนนึงคือแข็งมากนะคะมันเป็นอารมณ์แบบคนนึงถือไม้คนนึงถือดาบอะและมันมีในเรื่องของแบบเรื่อง อย่างว่าเรื่องแบบความหลงเสน่ห์ความรักความใคร่ อะไรแบบเนี้ยหลงไล่หลงใคร่ใคร่ความใคร่อะไรแบบนั้นเลยนะคะมีเรื่อง18บวกด้วยก็ได้ในความสัมพันธ์นี้เพราะฉะนั้นอยากให้ระวังสักนิดนึงเพราะบางคนแบบเหมือนรีบคบกันแบบรีบร้อนอะโดยที่ไม่ได้ศึกษากันดีก่อนพอได้คบกันจริงๆอาจจะแบบไม่ได้ตอบโจทย์สักขนาดนั้นเนาะขอดูหน่อยค่ะว่า ในเดือนกันยายนนะคะความสัมพันธ์ของคุณและคู่ของคุณจะเป็นอย่างไรเอ่ย2ดาบโอ้โหพูดเลยว่ามันมีอะไรให้แบบตัดสินใจให้รู้สึกลังเลกันเกิดขึ้นแต่มันเป็นอารมณ์ที่แบบว่า มันอาจจะมีเรื่องของบุคคลเก่าๆกลับมาในความสัมพันธ์ก็ได้อาจจะเป็นเก่าของคุณหรือเก่าของเขาก็ได้ที่กลับมาในความสัมพันธ์แล้วมาทำให้รู้สึกว่ารู้สึกโซซัสโซเซในความสัมพันธ์นี้มากเริ่มแบบว่าไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอายังไงแต่ถ้าผ่านไปเรื่อยๆแม่หมอคิดว่ามันจะเป็นความรู้สึกที่แบบเหนื่อยอะนะคะ10ดาบขึ้นมาคือแบบรู้สึกเหนื่อยรู้สึกเหนื่อยยังอยากจะแบบรอดูสถานการณ์ไปก่อนไม่ใช่รอดูสถานการณ์ดิมันเป็นอารมณ์แบบอะไรหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์มันทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยแล้วไม่อยากต่อสู้ในความสัมพันธ์แล้วคุณก็ได้แต่มีคำถามว่าเขาจะเอายังไงกับเรานะอะไรแบบนี้นะคะเขาจะกลับไปหาคนเก่าไหมอะไรแบบนี้มากกว่าเนอะขอดูหน่อยค่ะคู่ของคุณรู้สึกยังไงกับคุณคะ โอ้คู่ของคุณนี่คือแบบเขาเบื่อมากเลยนะที่จะต้องมากระทบกระทั่งเรื่องของอารมณ์กันเนี่ยระหว่างคุณกับเขาอะคือแบบเหมือนบางครั้งคุณก็ดีบางครั้งคุณก็ไม่ดีแล้วเขารู้สึกว่าเขาคิดผิดปะวะที่มาคบกับคุณ <laughs> หรืออะไรแบบเนี้ยคือแบบ มันเป็นอารมณ์แบบมันไม่ได้ดีเหมือนกับแรกๆอะมันไม่ได้ดีเหมือนกับช่วงแรกที่คุยกันพอได้ลงลึกกันมาเรื่อยๆแบบมันมีนิสัยบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่โอเคนะที่คุณจะมาเป็นแบบนี้ใส่เขาอะนะคะคุณล่ะคะรู้สึกยังไงกับเขา คุณเนี่ยนะ ความรู้สึกของคุณคือแบบคุณอยากได้คนคนนี้อยากให้เป็นคนคนเนี้ยคุณรู้สึกรักรู้สึกหลงเขารู้สึกอยากจะ ดูแลเขานู่นนี่นั่นแต่แบบบางครั้งการกระทำของคุณมันดูแบบเกินไปอ่ะมันเลยทำให้เขารู้สึกอึดอัดบ้างก็ได้นะคะอ่ะขอดูหน่อยว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขาจะเป็นอย่างไรต่อในอนาคตนะคะ แม่หมอคิดว่าความสัมพันธ์ของคุณและเขาในอนาคตมันอาจจะต้องรอดูสถานการณ์สักนิดหนึ่งอาจจะมีเรื่องของคนเก่าๆที่มีการวนกลับมาจริงๆและอยากให้ระวังสักนิดนึงอ่ะเพราะเขาอาจจะมีเกณฑ์กลับไปหาคนเก่าๆของเขาก็ได้แล้วความสัมพันธ์นี้อาจจะโดนเททิ้งเทขว้างไว้กลางอากาศอะอะไรแบบนั้นเลยนะคะเพราะฉะนั้นอยากให้ระวังอ่ะเพราะว่ามันอาจจะมีในเรื่องของแบบการเข้าใจผิดแล้วก็ไม่พูดคุยกันสุดท้ายกลายเป็นเรื่องเป็นราวทะเลาะกันไปหนักยิ่งกว่าเดิมอีก แล้วก็ปล่อยมือกันไปอะไรแบบนี้นะคะRomance Angel อยากบอกว่าอะไรเอ่ย Love yourself first นะคะไพ่ใบนี้ขึ้นมาเพื่อบอกว่าถ้าถึงเวลานั้นจริงๆให้รักตัวเองก่อนนะรอดูสถานะไม่ต้องคิดอะไรมากรอดูสถานการณ์แล้วก็รักตัวเองก่อนนะคะ อีกใบหนึ่งเป็น attraction นะพูดเลยว่ามันจะมีเรื่องของผลกระทบหรือการกระทำที่ทำให้เกิดผลกระทบแน่นอนนะคะอีกใบหนึ่งเป็น passion มันอาจจะเป็นแบบ passion ระหว่างคุณกับเขาคือแบบมันมีอะเราตั้งใจว่าจะทำนู่นทำนี่ด้วยกันแต่แบบสุดท้ายก็ไม่ได้ทำอะไรแบบนี้นะคะราศีที่ส่งผลระหว่างคุณและเขานะคะลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ได้แก่พฤษภ อีกแหละกันย์ แล้วก็ธาตุน้ำนะคะมีนกรกฎพิจิกเนาะ โอเคนะคะเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่คนเก่าแฟนเก่ากัน โอ้ตะคิว คนเก่าแฟนเก่าขอดูหน่อยค่ะว่าความสัมพันธ์ที่ผ่านมาของคุณเป็นมากันอย่างไรเอ่ย คนเก่าแฟนเก่าความสัมพันธ์ของคุณที่ผ่านมาเป็นมายังไงเหรอคะ <laughs> พูดเลยว่า มันยังคาดหวังกันอยู่เลยเนาะว่าจะมีการวนกลับมาแต่พูดเลยว่าอีกคนหนึ่งเขาเลือกที่จะไม่กลับมาแหละนะคะส่วนคุณเองก็มี option ใหม่ๆเข้ามาแหละเพียงแต่ว่าก็ยังรู้สึกว่าคิดถึงคนเก่าๆอยู่นะคะอะไรแบบนั้นมากกว่าอ่ะขอดูหน่อยว่าในต้นกันยายนความสัมพันธ์ของคุณและเขาจะเป็นอย่างไรเอ่ย หกมาดาบ reverse อะมันไม่มีการกลับมาจริงๆนะมันเป็นอารมณ์แบบอาจจะมีคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นใหม่ไปแล้วส่วนคุณเองก็จำเป็นที่จะต้องเดินไปข้างหน้าได้แล้วนะคะไม่อยากจะรอก็อยากจะรอไปเถอะแต่ว่ามันจำเป็นที่จะต้องแบบทำเพื่อตัวเองบ้างได้แล้วอะถ้าสมมุติคุณเก็บตัวอยู่ในรั้วในสี่กรอบสี่เหลี่ยมเนี่ยแม่หมอคิดว่าโอกาสที่ได้เจอคนใหม่ๆมันน้อยมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นมันเลยบอกว่าทำเพื่อตัวเองบ้างได้แล้วนะหันมาทำเพื่อตัวเองบ้างได้แล้วนะคะขอดูหน่อยค่ะคู่ของคุณรู้สึกยังไงกับคุณคะ คู่ของคุณคือแบบเหมือนเขาไปข้างหน้าแล้วอะมีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตเขาแล้วเขาก็พร้อมที่จะเปิดใจในระดับหนึ่งขึ้นเป็น Page Knight Sword มันเป็นอารมณ์แบบถ้าสมมติคุณเข้าไปส่องเขาเนี่ยคุณก็จะรู้ว่าคนคนนี้กับคนคนกับคู่ของคุณอะเขาคุยกันมาพักหนึ่งแล้วแล้วเขาก็นัดเที่ยวกันแล้วเขาก็คบกันอะไรแบบนี้นะคะ อะไรประมาณนี้เนาะแล้วคุณล่ะคะรู้สึกยังไงกับเขา Hangman คุณยังยึดติดกับเขาอยู่เลย ยังรักเขาอยู่เลย ยังอยากจะ ไปหาเขายังคิดถึงเขาอะไรแบบนี้อยู่เลย แต่ว่ามันก็จำเป็นที่จะต้องเริ่มต้นใหม่แล้วจริงๆอะอะไรแบบนั้นนะคะเรื่องสลับกันได้นะ ขอดูหน่อยค่ะว่า แล้วคุณกับเขา เอ้ย ไม่ใช่ แนวโน้มสถานการณ์ของคุณและเขาในอนาคตล่ะคะจะเป็นยังไง ในอนาคตข้างหน้ามันอาจจะมีการวนกลับมานะ แต่อาจจะต้องนานมากๆอะและพูดเลยว่าพอมันมีการวนกลับมา มันจะแบบกลับมาเพราะความรู้สึกคิดถึงคะนึงหา แต่สุดท้ายอาจจะไปกันไม่รอด หรือมันอาจจะเป็นในเรื่องที่แบบว่าเขาทะเลาะกับคนของเขาแล้วมีการวนกลับมาพูดคุยกับคุณ คุณก็จะต้องรับขับสู้เขาอย่างดีนู่นนี่นั่น แต่ว่ายังยากที่จะกลับไปนะคะ มันเป็นอารมณ์แบบเป็นอารมณ์แบบพี่ๆน้องๆได้ แต่ยากที่จะกลับไปเริ่มต้นใหม่ในฐานะคนรักแบบนั้นมากกว่านะอ่ะ retreat นะคะ เรื่องของการให้อภัยเนาะก็อยากให้อภัยกันสักนิดนึงแล้วกันไม่รู้หรอกว่าโกรธกันไหมแต่ก็อยากให้อภัยนะคะ อีกใบหนึ่งเป็นเขาแนะนำให้ คิดอะไรในแง่บวกเอาไว้นะ อีกใบก็เป็นความรักครั้งนี้มันจะปลอดภัยสำหรับคุณนะคะ อย่างน้อยก็ปลอดภัยในฐานะไหนล่ะ พี่ๆน้องๆก็ได้อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะอ่ะราศีที่ส่งผลระหว่างคุณและเขานะคะ พฤษภกันย์มังกร ธาตุไฟมีนกรกฎพิเอ้ยธาตุไฟเมษสิงห์ธนูแล้วก็ราศีกุมภ์นะคะ โอเคจบแล้วเนอะวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ